สวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการ THEBANK อีกแล้ววันนี้ผมก็ มันมีกิจกรรมแลกเชลครับผมสำหรับ FIFA ONLINE 3 เป็นกิจกรรมวันตรุษจีนมันก็มี การ์ดให้มันลุ้นผมก็เติมไปแล้วนะ2แพ็คแล้วก็เติมกว่านี้ได้เชลไปอีกอันหนึ่งก็ได้เงินมา1ล้าน อันนี้ครับผมโอเค กดไปเลย เราไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง1ล้าน เปิดไปเลย เรียบร้อย 400,000 เปิดไปเลยถือว่าเอาเลิกเอาชัย เดี๋ยวเราไปจัดการ์ดกันครับผม มีอะไรอีกไหมมีแค่ฟืนครับผมเวล13มา2อัน โอเคนี่เลยครับผม แม่ มาเลยเว้ยอันนี้ก่อนแล้วกัน มันตั้งแต่บวก2ถึงบวก5ใช่ปะ ใช่ครับบวก2ถึงบวก5 06 W best top 200ใบแรก โอ้โห ไข่ไว้ไม่รู้จักเลย โอ้ หลักล้านไม่ออก อะไรมากครับผมของฟรี นี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรที่เป็นของฟรี แบบนี้ก็ไม่ไหวแบบนี้สิมันต้องแบบนี้6ล้านครับผมมาแล้วประมาณนี้ครับ ของฟรีคลิปสั้นๆอีกแล้ว โอเคเลยครับผมของฟรีอันนี้ใครดวงดีนี่รับรองได้ดีแน่นอน <coughs> ฟิปลามครับผมแล้วก็ ใครเนี่ยเคนเนดีใช่ ใช่แล้วก็โรลองคอสเอลนี่ครับผมแล้วก็ซิกิกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ขายไปเลย โอ้โหบวกหนึ่งในตลาดนี้ยังเยอะ ไปเลยครับผมโอเค สำหรับแคสเหรอ แคสมันมีเท่านี้เลยครับผม เอาไว้ผมจะมาจัดไออันนี้แล้วกัน สำหรับคลิปหน้าครับผมเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ